สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 13 กรกฎาคม 2559 วันนี้เวลา 7:47 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุและพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จลงณวังเทเวศร์ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุวันที่ 13 กรกฎาคม 2559 ซึ่งปีนี้เจริญพระชนษา 59 ปี เมื่อทรงบาตรพระสงฆ์ 9 รูปเสร็จแล้ว ทรงศีลทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน ทรงประเคนเครื่องสังฆทาน ถวายพระครูปลัดวิริยวัฒน์และพระสงฆ์อีก 8 รูป จากนั้นทรงสดับพระธรรมเทศนาโดยพระครูปลัดวิริยวัฒน์เรื่องพรหมวิหารธรรมของผู้ปกครองแผ่นดิน ต่อจากนั้นประทานพระวโรกาสให้นาคที่จะอุปสมบทถวายเป็นพระกุศลเฝ้ารับเครื่องอัฐบริขาร เวลา 9:06 น.เสด็จไปยังท่าวาสุกรีทรงไถ่ชีวิตโคจำนวน1คู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์จัดถวายเพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2559 โดยจะนำไปมอบให้นางดวงจันทร์โคตถา เกษตรกรอำเภออุดมเดช จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิต และใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร ตามโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ จากนั้นทรงปล่อยนกประหลอดหัวโขนจำนวน 65 ตัว ซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวายเพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ
เพื่อบำเพ็ญพระกุศลไทยจำนวน 9 ชนิด ได้แก่ พระอนุญาตกราบทูลถวายพระพร
นั้นทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทยน้ำจืด 9 ชนิด ได้แก่ปลาตะเพียนทอง ปลาตะเพียนขาว ปลาสร้อยขาว ปลาโพง ปลาแก้มช้ำ ปลาเสือพ่นน้ำ ปลากราย ปลาหมอไทย และปลาบึก ซึ่งกรมประมงจัดถวายเพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสวันคล้ายวันประสูติรวม 390,000 ตัว หลังจากนั้นเสด็จออกณห้องพิธีวังเทเวศร์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ทรงศีล พระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้ว ทรงจุดเทียนที่ครอบน้ำพระพุทธมนต์และทรงประเคนครอบน้ำพระพุทธมนต์ถวายแด่ประธานสงฆ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้ว ทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่ประธานสงฆ์สำหรับภัตตาหารนอกนั้นโปรดให้พระราชวงศ์และข้าราชบริพารผู้ใหญ่ประเคน จากนั้นเสด็จไปยังหอพระทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะทรงคม และเสด็จไปยังศาลพระภูมิทรงวางพวงมาลัยทรงผูกผ้าสีชมพูทรงจุดธูปเทียนสักการะทรงคม เสร็จแล้วเสด็จกลับยังห้องพิธีทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานและทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกพระราชาคณะประธานสงฆ์ถวายน้ำพระพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถา ในการนี้ทรงรับดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นผู้เชิญไปถวายและทรงรับแจกันดอกไม้ที่พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้มีผู้เชิญไปถวาย ในโอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาถวายแจกันดอกไม้และสิ่งของแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ นอกจากนี้ได้ประทานพระบรมโอกาสให้คณะบุคคลผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนผู้ปฏิบัติงานข่าวในพระราชสำนักจากสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆเฝ้าถวายพระพรพร้อมทั้งถวายแจกันดอกไม้และเงินเพื่อโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยและสมทบทุนโครงการพระดำริเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2559 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงแบ่งเบาพระราชภารกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและของพระบรมวงศ์ลุล่วงด้วยดีตลอดมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านต่างๆอันก่อประโยชน์ด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่าอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ทรงส่งเสริมสนับสนุนองค์กรด้านการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์อันนำมาซึ่งประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย
โอ้ลูกใหญ่มาก